สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้มาต่อการเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi X pander นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นขอบ 16 นิ้ว นะครับตัวนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นล้อรุ่นใหม่เลยนะครับสังเกตได้ก็คือว่าลายของเขานะครับจะไม่เหมือนกับลายรุ่นก่อนๆที่ว่าเราเคยเห็นติดมานะครับเพราะฉะนั้นลายพวกนี้จะเป็นของรถรุ่นใหม่ๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับติดอยู่กับยาง 205516 นะครับเนี่ยขอบ 16 นิ้วนะครับผมก็เป็น Bridgestone Ecopia นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมลายของเขานะครับเดี๋ยวนี้มิตซูก็ออกแบบมาก็เป็นลายใหม่ๆดำเงาแบบนี้เหมือนกันแล้ว นะครับถ้าผมจำไม่ผิดสีดำเงาเนี้ยค่ายแรกที่ทำน่าจะเป็น Honda นะครับผมเมื่อประมาณปี 2014 นี่เริ่มทำแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เรื่อยมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูยางกัน นะครับว่ายางสภาพเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับยางก็จะออกแนวใหม่ๆเลย นะครับมีตุ่มนะครับชัดเจน นะครับอันนี้เรียกได้ว่าวิ่งนี่ ไม่เกิน100กิโลแน่นอนอ่ะผมเอาไม่เกินนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้ปุ๊บนี่พวกนี้จะเริ่มจางนะครับอันนี้ยังอยู่ชัดเจนเลยนะเพราะว่าตรงนี้คือส่วนที่โดนถนนทั้งหมดนะครับใช้งานนี่หายแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวดูหลังล้อกัน นะครับผม ก็หลังล้อจะมีอะไรให้เราดูบ้างนี่นะครับผม ตรามิตซูบิชินะครับชัดเจนนะครับมิตซูบิชินะครับผมแล้วก็ Made in Indonesia นะครับล้อรุ่นนี้ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับผมไม่ใช่ไทยนะอินโดนีเซีย นะครับแล้วก็มีตาเอ็นไกเห็นไหมครับนี่นะครับผมเอ็นไก นะครับตาเอ็นไกเลยนะครับแล้วก็ขอบ 16 นิ้วกว้าง 6 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต46นะครับเรื่องออฟเซ็ตไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับผมเคยบอกไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะถ้าท่านไม่ได้ไปใส่ล้อข้ามรุ่นนะครับท่านเส้นแค่รู้ว่ามันคือล้อแท้แล้วก็เป็นขอบที่เราต้องการไหมแค่นั้นพอถ้าใส่ล้อตรงรุ่นไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเรื่องออฟเซ็ตนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 5 รูมาตรฐาน นะครับก็คือมิตซูจะมีขนาด 5 รูมาตรฐานเท่านั้นก็คือ 5 รู114นะครับ5รู114ของมิตซูมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Lancer EX นะครับ Space Wagon นะครับมิตซูไททันนะครับก็คือพูดง่ายคือ 5 รูมิตซูใส่ด้วยกันได้หมดล้อรุ่นนี้เอาไปใส่ได้เลยนะครับเอาไปใส่กับไททันตัวเตี้ยสวยนะผมบอกได้เลยนะครับก็คือว่าพร้อมใช้ทันที นะครับล้อพร้อมยางนะครับตัวนี้ถ้าเฉพาะยางนี่เบิกกันใหม่นี่เส้นหนึ่งต้องมีประมาณ 3,000 นะครับเฉพาะยางเดียวเป็นหมื่นแล้วนะครับชุดนี้ได้ล้อด้วยนะครับแล้วก็ได้ยางแบบนี้เลยผมขายอยู่นี่ 12,500 บวกลบแล้วกันนะครับผมแล้วแต่สภาพยางใส่ได้กับรถมิตซู5รู ได้ทุกรุ่นนะครับ Space Wagon ชอบนะนะครับผมเพราะว่าล้อของรถ Space Wagon บางทีมันหายากและมันเก่าแล้วนะครับผมเอาล้ออย่างเงี้ยไปใส่นะครับผมรับบอกได้เลยสวยนะครับเราทำรถเนี่ย มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งขับรถฟอร์ด นะครับฟอร์ดโฟกัสจะเป็นรุ่นเก่านะครับมาเปลี่ยนล้อนะครับเป็นรุ่นใหม่โอ้พอเปลี่ยนปุ๊บนี่สวยมากนะครับผมจากล้อที่แบบมีรอยนะครับเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวอ่ะคิดดูแล้วกันรถนี่ดูแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นล้อรถนี่สำคัญนะถ้าท่านอยากแต่งโดยใช้เงินไม่เยอะนะครับทำให้รถดูสวยขึ้นผมแนะนำเปลี่ยนล้อก่อน นะครับผมก็คือเป็นล้อเดิมนี่แหละเป็นล้อแท้ติดรถแต่เพียงแค่ว่าให้มันเป็นสภาพใหม่ๆอะไรก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ล้อแฟชั่นที่เป็นล้อแท้ที่ราคาหลายหมื่นก็ได้นะครับจ่ายแค่นี้ก็สวยเหมือนกัน นะครับ ร้านเรานะครับอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับหน้าร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผมให้ดูทุกคลิปเลยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าลูกค้าบางท่านนะครับดูมาจาก YouTube ก็ยังถามผมอยู่เลยว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับร้านเราอยู่พระราม2นะครับอยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ร้านจะอยู่เลยซอยเทียนทะเล21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับหน้าซอยเป็นโรงรับจำนำจากปากทางพระราม2นะครับหน้าซอยเป็นโรงรับจำนำนะครับถ้าลูกค้ามาไม่ถูกยึดเซ็นทรัลพระราม2จุดใหญ่เป็นจุดหลักก่อน นะครับแล้วโทรมาหาเราเดี๋ยวเราบอกทางให้หรือ GPS นะครับ add ไลน์มานะครับจากเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราส่งพิกัด location ให้รับรองถึงหน้าร้าน นะครับง่ายมากขากลับท่านก็ location อยู่ที่บ้านท่านท่านก็กลับได้แล้วสบายๆทุกวันนี้ไปไหนมาไหนผมก็ใช้ GPS เหมือนกันเพราะบางทีมันงงนะครับ GPS มันช่วยเราได้เยอะนะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีล้อมานำเสนอกันอีกนะครับยังไม่หมดนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ